อันนี้เราพูดในกลุ่มที่ไม่ได้มีปัญหากับที่ทำงานนะ ถ้ามีก็อีกเรื่องหนึ่งก่อนเนาะ ที่อยู่ดีๆงานก็ดีแต่อยากลาออก
โอเค
ได้ยิน
โอเค
อันนี้
แล้วเออ
โอเค จะบอกว่าจริงๆไม่ใช่แค่แบบคนไข้มาปรึกษานะจริงๆอย่างที่ปอยบอกว่าอาจจะแบบมีเรื่องที่ทำงานอันนั้นมีสาเหตุชัดเจนใช่ไหมแต่ว่าบางคนไม่ได้มีเรื่องอะไรอ่ะก็ความรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มัน
อืม
ทุกคนอยากต้องเกาะเก้าอี้ตัวเองให้แน่นที่สุดเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์เศรษฐกิจโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรจะต้องย้ายที่ทำงานแต่ก็จะมีคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยยังอยากออกอ่ะไม่โอเคทั้งที่มันไม่ได้มีเรื่องแบบชัดๆนะเนาะแล้วก็ไม่ใช่แค่คนไข้อ่ะตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ก็มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็มีหมอก็มีต้องหลายที่โอ้เยอะแยะไปหมดทุกอาชีพจริงๆตอนนี้มันยิ่งถ้าเกิดงานในภาวะที่มันมีความเครียดหรือกดดันเยอะอ่ะมันก็อาจจะมีความรู้สึกอยากลาออกได้ในคนปกตินะอันนี้ต้องบอกก่อน
อืม อ๋อเหรอ อื
มีในคนปกติได้อืม
ม ซึ่งจริงๆเรื่องที่อยากลาออกเนี่ยเราทำงานบริษัทเนี่ยก็จะได้ยินบ่อยอยู่แล้วแหละว่ามันแบบ <tsk> รู้สึกจุดอิ่มตัวรู้สึกหมดไฟรู้สึกว่าอยากจะหาอะไรแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่หลายๆครั้งในฐานะที่เคยเป็นลูกจ้างและเป็นนายจ้างด้วยอะเราก็รู้สึกว่า
อืม อืม อืม
แล้วที่งานใหม่มันจะช่วยได้จริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้หมดเลยเนาะซึ่ง
อืม
สิ่งที่อยากจะให้ผู้ชมได้รับตอนจบก็คือว่ามีวิธีการตัดสินใจเมื่อเกิดไอเดียขึ้นมาว่าอยากลาออกนะแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ย
อืม
ความรู้สึกอยากลาออกมันเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ข้างนอกดูเหมือนไม่มีปัญหา
อ่า
แต่ข้างในมันมีอืม
โอเค โอเคอันนี้ขออนุญาตเริ่มก่อนละกันอันนี้ขอแบ่งเป็น2 part ก่อนเพราะว่าอันนี้ต้องแบ่งเป็นตามวิธีการคิดของ
ได้ครับ
คนทั่วไปทั่วโลกก่อนนะอันนี้แบ่งเป็นความคิดก่อน เวลาส่วนใหญ่พอมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจทางสุขภาพจิตเนี่ยจะต้องถามก่อนไอ้นี่ไม่สบายป่ะนี่ป่วยหรือเปล่าอันนี้คำถามยอดฮิต
เออ
อืมอืม
เดี๋ยวเคลียร์ประเด็นนี้ก่อนคือปัญหาเรื่องของการอยากลาออกเนี่ยส่วนใหญ่90%กว่าเลยเนี่ยคือเกิดในคนปกตินะ อันนี้ต้องบอกก่อน
อา โอเค
คนต้องเกิดในคนปกติเลยอาจจะมีบางส่วนที่เขาอยากลาออกเพราะว่าก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพจิตบางอย่างอย่างเช่นภาวะโรคซึมเศร้าอันนี้เราจะเจอบ่อยคือเขาทำงานไม่ไหวเขารู้สึกเศร้ามากจนไม่มีแรงทำงานหรือโรควิตกกังวลเยอะๆหรือจะมีปัญหาสุขภาพจิตบางอย่างเนี่ยที่ทำให้เป็นถึงขนาดเป็นโรคแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่มีแรงทำเขาทำต่อไปไม่ไหวเขาอยากลาออกมารักษาตัวก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นี้ก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ว่า90
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่างที่บอกเป็นเรื่องของคนทั่วไปที่ไม่ได้มีโรคทางจิตเวชเนาะ อันนี้
แล้วเป็นอะไร
เรื่องหนึ่ง จริงๆมันก็มีความหลากหลายค่อนข้างเยอะก็ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีสาเหตุชัดๆอย่างเช่นความรู้สึกว่าการเปลี่ยนงานที่เดี๋ยวก่อนพวกที่มีกลุ่มสาเหตุชัดๆเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะแบบแรกคือไปดี
อืม
เธอไป
<chuckles>
ที่ชอบที่เธอดีอะไรอย่างเงี้ย
ที่ใหม่ที่ดี <chuckles>
ไปที่ชอบที่ชอบ
กลุ่มใช่กลุ่มนี้อยากลาออกเพราะว่าอ้าวเขา
อืม
offer งานมีคนมาบอกว่า
อา
เดี๋ยวได้เงินเดือนเพิ่มอีก 20% นะเธอสามารถนั่นนี่นู่นตำแหน่งใหญ่โตขึ้นหรืออาจจะไปเพราะว่าย้ายตามสามีย้ายตามภรรยาไปอยู่จังหวัดเปลี่ยนจังหวัดอะไรเงี้ยคือสาเหตุพวกนี้มันคงไม่ได้เป็นสาเหตุจากความเครียดหรือสาเหตุลบอะไรเลยอ่ะมันไปเพื่อเป็นที่ดี
อ๋อ อืม
โอกาส
ขึ้นเป็นโอกาส
โอกาสของชีวิต
ก็
อืม
ใช่ดังนั้นการอยากลาออกประเภทนี้เราขอยินดีกับคุณด้วยที่คุณมีโอกาส
อืม
อืมใช่
ทางเลือกในทางที่โอเคขึ้นอันนี้คงอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้ามันมีสิ่งกระตุ้นนะแต่มันไม่ใช่โอกาสที่พัฒนาเนี่ยแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของที่ทำงานจะเป็นตัว
อืม
เนื้องานเองบางคนไม่ชอบงานที่ทำอยู่อย่างเงี้ยนะหรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบกับผู้ร่วมงานนี่ตอนนี้เห็นไหมเราจะเดี๋ยวพูดว่าผู้ร่วมงานนะสมัยนี้เราจะไม่พูดคำว่าเพื่อนร่วมงานละเพราะว่า
อืม ใช่
คำว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยทำให้เกิดความเข้าใจผิดสูงนะครับคือ
อืม
แทรกให้ท่านผู้ฟังนิดนึง
อันนี้โดนใจมาก
แทรกท่านผู้ฟังนิดนึงก่อนเราทำไมถึงหมอเน้นคำนี้เพราะว่าคือถ้าศัพท์ภาษาฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า
อืม
colleague ก็คือผู้ร่วมงาน คนที่ร่วมงานด้วยไม่ใช่เพื่อนนะแต่ว่าคนไทยเราจะเรียกเขาว่าเพื่อนร่วมงานดังนั้นเนี่ย
อืม
คำว่าเพื่อนหรือผู้เนี่ยมันมีความต่างทำให้รู้สึกว่า ในฝรั่งเนี่ยเขาจะแยกแยะเลยว่าเรื่องส่วนตัวคือส่วนตัวมันทำงานก็ทำงานไปทำงานด้วยกันเป็นทีมก็จบหมดเวลางานแล้วก็จบไม่มีเรื่องส่วนตัวกันแต่ว่าถ้าเกิดคนไทยเราจะเห็นว่ามันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องแบบทำด้วยกันแล้วมันต้องเป็นเพื่อนกันมันต้องมีความคาดหวัง
มันเหมือนไปมหาลัย
อืม
หรือว่าไปแบบไปเรียนไปแบบอะไรอย่างเงี้ยมันมีความคาดหวังของการเป็นเพื่อนอยู่แต่ว่าในชีวิตจริงอย่างที่ทุกคนวัยทำงานเราก็จะรู้ว่าส่วนใหญ่อะมันคนที่สามารถพัฒนาเป็นเพื่อนต่อได้เนี่ยคือถือว่าคุณแจ็คพอตโชคดีได้โบนัส
ใช่ไหม อืม
เยอะมากเลยนะอันนี้คือโชคดี
อันนี้เรื่องจริง
แต่คนส่วนใหญ่
ขออนุญาตเสริมได้ไหมหมอ ตรง หมอเล่าก่อนว่าคนส่วนใหญ่เป็นไง
แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้โชคดีอย่างนั้นหมอก็คิดว่าใครเอาง่ายๆใครได้คนที่ทำงานนะรับพัฒนาเป็นเพื่อนต่อเนี่ยคือคุณถูกรางวัล
เพื่อน
ถูกลอตเตอรี่ได้รางวัล แต่ว่าโอกาสที่จะไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราอะคือต่างคนต่างแยกย้ายพอ
อืม
เป็นเรื่องปกติ
ออกจากงาน นั่นคือคนปกติจริงๆก็คือก็แค่ทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยอันนั้นความคาดหวังกับการที่เราเขามองว่าเป็นเพื่อนกับไม่ใช่เพื่อนจริงๆมันมีความคาดหวังที่แตกต่างกัน
อืม
อันนี้อยากเล่าประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมฟังเลยนะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้อง เอาสอนลูกสอนหลานแล้วก็ดูตัวเองด้วยในฐานะคนทำงานซึ่งถ้าวัยเราเนี่ยมันก็ผ่านมานานแล้วแหละก็อาจจะเข้าใจละว่าเพื่อนร่วมงานกับการไปหาเพื่อนที่ทำงานนะไม่เหมือนกัน
อืม อืม อืม
แต่สำหรับน้องๆที่อายุสัก20ต้นๆ20ปลายๆ30ต้นๆเนี่ยเพิ่งทำงานมาไม่นานน่ะหลายคนจะมีปัญหาเรื่องนี้นะหมอก็คือว่า รู้สึก เพื่อนร่วมงานไม่ชอบฉัน รู้สึกเขาไม่ชวนฉันไปกินข้าวกลางวัน
อืม อืม
รู้สึกว่าเวลาเขาคุยกันเขาไม่หันมาถามฉันด้วย แต่จริงๆปัญหาคือไม่เกี่ยวกับงาน เมื่อต้องทำงานด้วยกันทำงานด้วยดี ตรงนี้เนี่ยทำไมถึง
อืม
เป็นปัญหากวนใจ ของชาวออฟฟิศหรือว่าคนที่ทำงานต่างๆเนี่ยที่มีเพื่อนร่วมงานเนี่ย ทำไมถึงเป็นปัญหามากจัง
อ่าคือจริงๆมันก็มีที่มาที่ไปด้วยนะจริงๆมันเป็นเรื่องของสังคมไทยเพราะว่าสังคมไทยอ่ะเป็นสังคมที่นับญาติ จริงๆเป็นเรื่องดีมากนะเรานับญาติ
เออเป็นพี่เป็นน้องทุกคนอะนะ
เออเป็นพี่เป็นน้องหรือถ้าอายุเท่ากันเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย
อืม ลุง อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสังคมไทยจริงๆถ้าอยู่ในชีวิตประจำวันจริงๆมันโอเคอะแต่ว่าในภาวะความแข่งขันในปัจจุบันที่ทำงานมันแข่งขันมากกว่าเมื่อก่อนเยอะแล้วก็รูปแบบจริงๆแล้วเนี่ยบางอย่างมันไม่สามารถจะเป็นครอบครัวได้จริงๆอ่ะ ดังนั้นอย่างเช่นของการไปทำงานเนี่ยพอความคาดหวังแบบที่เรานับญาติกันแล้วมันไม่สมหวังเนี่ยมันก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาในทางลบเนาะว่าเพื่อนกันควรจะแบบนี้ครอบครัวควรจะทำเป็นแบบนี้แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้สิ่งนั้นเข้ามานะทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดหวังเพราะเราไปเผลอไปคาดหวังโดยที่บางทีเราไม่รู้ตัวดังนั้นหลายๆคนเนี่ยเป็นสาเหตุที่ว่าเราก็เลยเรียกคำใหม่ว่าเราไม่ได้เรียก
อืมๆ อืม
colleague ว่าเพื่อนร่วมงานนะเราเป็นผู้ร่วมงาน
เออใช่ผู้ร่วมงานอืม
อ่า ใช่ถ้าเกิดเราตั้งสติด้วยคำนี้แต่แรกเข้าไปอ่ะเราจะไม่ได้คาดหวังว่าเขาเป็นเพื่อนกับเราแต่ว่าเป็นคนที่ทำงานเดียวกันหลายๆคนฟังหมอถึงขนาดนี้อุ้ยคุณหมอลบไปหรือเปล่าอ่ะลบแบบมองโลกในแง่ลบไหมอะไรเงี้ยหรือเปล่าแต่จะบอกว่าจริงๆเนี่ยคือเราสามารถทำงานจริงๆต้องบอกว่าคนที่ทำงานเป็นมืออาชีพเนี่ยเราทำงานกับคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนเราได้อยู่แล้วเนาะ
ไม่นะอืม ใช
เราทำหน้าที่ของเราได้อยู่แล้วดังนั้นถ้าเกิดว่าทำงานกันแล้วงานมันประสบความสำเร็จแล้วถ้าเรื่องส่วนตัวคุณจะไปเป็นเพื่อนกันทีหลังอันนี้ตามสบายเลยอันนี้ไม่มีปัญหาอะไร
่ อืม อืมอืม
แต่ว่า มันไม่ได้หมายความว่าเราทำงานได้ดีกับใครก็ตามเราไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นเพื่อนที่ดีกับเขาด้วยทุกคนเพราะว่าเราไม่สามารถเป็นเพื่อนกับทุกคนได้